Review Your Living สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่โครงการชวนชื่นทาวน์รังสิตคลอง สาม บ้านทาวน์โฮมสไตล์ Modern Botanical ไปไปดูบ้านตัวอย่างกัน พื้นที่ภายในบ้านน่าอยู่ เพราะออกแบบมาเพื่อ Gen Z ที่อยากได้บ้านมาตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่วัยทำงาน มีพื้นที่ Flexi Function ปรับเปลี่ยนพื้นที่ได้ตามใจชอบ ส่วนกลางมีครบจบทุกอย่างทั้งฟิตเนสสระน้ำสนามเด็กเล่น Ozone Garden ให้เราได้ใกล้ชิดธรรมชาติ สามร้อยหกสิบห้า วัน ทาวน์โฮมน่าอยู่ขนาดนี้ ตั้งอยู่บนทำเลที่เพียบพร้อมด้วยการเดินทางที่สะดวก ตอบโจทย์การใช้ชีวิตอย่างไร้ขีดจำกัด ชวนชื่นทาวน์รังสิตคลองสาม ราคาเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้า ล้านบาท สนใจติดต่อ